วันนี้เวลา แปดนาฬิกา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง ชั้น สอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อทำผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขเพศเมีย พันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ชื่อพีนัทอายุ เจ็ด เดือนในการนี้ทรงให้ยานำสลบกับสุนัขผ่านทางหลอดเลือด ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกันนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการทำหมันในสุนัขเพศเมียช่วงอายุน้อย สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอกที่เต้านมได้ ทั้งนี้ก้อนเนื้อที่เต้านมในสุนัข พบว่าร้อยละห้าสิบของก้อนเนื้อที่พบ สามารถพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้ อีกทั้งการทำหมันยังช่วยลดความเสี่ยงของการผิดปกติของรังไข่และมดลูกได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการลดพาหะโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ